สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์นะคะ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวการใช้งานของเกมนะคะ Drag and Drop โควิด สิบเก้า ค่ะ เป็นเกมที่ช่วยเสริมสร้างทักษะในการจดจำศัพท์นะคะ ศัพท์ในที่นี้คือศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่กำลังเป็นที่แพร่หลายของโลกใบนี้นะคะ ก็คือเหตุการณ์ของโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ เป็นโรคระบาดที่ร้ายแรงมากเลยนะคะ ในปัจจุบัน โดยวิธีการเล่นเนี่ยก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็แค่แต่ละด่านนะคะ เราจะกำหนดคำใบ้เป็นรูปภาพที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาให้ค่ะ มีทั้งหมด สิบห้า ด่านค่ะ แล้วเราจะจับเวลา เก้าร้อย วินาทีค่ะ คุณต้องทำให้เสร็จโดยการลากตัวอักษรภาษาอังกฤษด้านล่างค่ะ และนำมาวางใส่ช่องวงกลมที่มีสีสันด้านบนค่ะ เพื่อให้เรียงต่อกันเป็นคำศัพท์ที่ถูกต้องตามที่ภาพกำหนดไว้ค่ะ แล้วก็จะกด black ไปนะคะ อ่า และเราก็จะกด start ค่ะ นี่ค่ะ คำนี้แปลว่าอะไรคะ เห็นแบบนี้สีฟ้าแบบนี้เป็นแมสแน่นอนค่ะ หน้ากากอนามัยนั่นเอง หน้ากากอนามัยควรเริ่มต้นด้วยคำว่าอะไรนะคะ M ค่ะ A ค่ะ ตัว S ค่ะ และสุดท้ายตัว K ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเวลากำลังจับอยู่นะคะ ตอนนี้คำนี้น่าจะเป็นคำว่าไวรัสค่ะ B I R U S ถูกต้องค่ะ อันนี้ C O U G H อ่า ถูกต้องนะคะ สำหรับด่านต่างๆก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็มี สิบห้า ด่านด้วยกันนะคะ เราขออนุญาตกรอวิดีโอนะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในการนำเสนอค่ะเมื่อจบเกมแล้วนะคะ จอก็จะแสดงผล game over ค่ะ เพื่อบ่งบอกว่าคุณสามารถชนะเกมนี้ หรือในอีกกรณีหนึ่ง คุณจะขึ้นหน้า game over ก็ต่อเมื่อเกมนี้เวลาหมด หรือคุณทำไม่ทันนั่นเองค่ะ และมันก็จะมีปุ่มให้คุณ play again ว่าคุณจะเล่นเกมอีกรอบไหม เมื่อกดปุ่ม play again นะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอหลักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นี่คือเครดิตของเรานะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์สุรพลบุญลือ อาจารย์วริวรรณนะคะ อำนวยโชคอนันต์ค่ะ ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะ รายวิชา อี ที เอ็ม สองศูนย์หนึ่ง นวัตกรรมทางเทคโนโลยีและสื่อสารมวลชนค่ะ โดยผู้จัดทำนะคะ หนึ่งนะคะ นายศิรวิทย์ พรหมลิค่ะ สอง นายนางสาวสิริวรรณ กันทเสนนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวการใช้งานแอปพลิเคชันเกม Drag and Drop โควิด สิบเก้า หรือเกมลากวางคำศัพท์ โควิด สิบเก้า ไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ